เพื่ออาจจะเป็นการช่วยเหลือค่าปุ๋ยค่ายาและค่าปัจจัยการผลิต แต่ย้ำนะครับว่า มาตรการเยียวยานี้ต้องช่วยเป็นเม็ดเงินนะ อย่าไปซื้อปุ๋ยหรือซื้อยาฆ่าแมลงช่วยชาวนา เพราะถ้ารัฐบาลไป ให้เงินซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงให้ชาวนาการทุจริตก็จะเกิดขึ้นเหมือนเดิม ก็คือใช้มาตรการในรูปแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าให้เป็นเม็ดเงิน เช่นคำนวณมาแล้วอาจจะเกวียนละประมาณ 1,000 2,000 บาทหรือ 3,000 บาทก็แล้วแต่เงินหน้าตักที่คสช.หรือรัฐบาลใหม่พิจารณา ซึ่งอันนี้ก็ง่าย และมาตรการที่2ถ้าผมเชื่อว่ามีประสิทธิภาพ แล้วผมอยากจะให้มองว่ามันเป็นการช่วยเหลือเชิงสากลด้วยแม้แต่รัฐบาลที่ มีผู้ใหญ่นักวิชาการไปดูงานที่ญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นก็ใช้ก็คือโครงการประกันรายได้ ความจริงโครงการประกันรายได้กับการช่วยค่าปุ๋ยค่ายาที่ให้เป็นเงินเนี่ยมันหลักการคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าประกันรายได้นะมันอิงบนฐานของราคา แล้วก็ อิงบนฐานของการคำนวณที่ควรจะช่วยเหลือเขาเท่าไหร่ แต่หลักการก็จะคล้ายๆกัน งั้นผมคิดว่าข้อเสนอแนะต่อคสช.คือท่านต้องรีบตัดสินใจเพราะขณะนี้พี่น้องชาวนากำลังเดือดร้อน จะช่วยเป็นค่าปุ๋ยค่ายาค่าปัจจัยการผลิตแต่ให้เป็นเงิน หรือเอาโครงการประกันรายได้ไปใช้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า แต่ยังยืนยันนะครับว่าอย่าไปหลงเอาจำนำ ที่ต่ำกว่าราคาตลาดไปใช้นะ วงจรการทุจริตจะกลับมาหลอกหลอนท่านเหมือนเดิม อันนี้คือเรื่องเร่งด่วนที่ในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนา ประเด็นที่สอง ผมคิดว่าถ้าทางคสช.รีบตัดสินใจน่าจะได้ใจพี่น้อง คนไทยทั้งประเทศก็คือเรื่องข้าวในโกดังของทางรัฐบาล เพราะวันนี้หลายคนก็เกิดคำถามไอ้ข้าว2,800,000 ตันตกลงเอาไงกันแน่ เพราะทางท่านกุลวิทย์เองก็ไม่ยืนยันแต่เนื่องจากมันเป็นแหล่งข่าวที่ออกมา งั้นวันนี้ก็เอาให้ประชาชนแล้วใจไปเลย คือคสช.ประกาศตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญภายนอกนะ อย่าเอาคนของกระทรวงพาณิชย์หรือคนของอคส.หรืออตก.เพราะพวกนี้เขามีส่วนได้เสียโครงการนี้อยู่ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวภายนอกมีเยอะแยะไปหมดเลยครับในการแต่งตั้งรวมทั้งอาจจะเอาเพื่อนสื่อมวลชนเนี่ยที่ทำงานสายเศรษฐกิจสายข้าวเนี่ยเข้ามาร่วมรับผิดชอบและเอาคณะนายทหารบางส่วนก็ได้เข้ามาเป็นกรรมการ ปิดโกดังทั้งประเทศนะ คืออาจจะใช้ผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วใช้เวลาไม่เกิน1 เดือน ในการตรวจสอบทั้งปริมาณและคุณภาพ คือปริมาณเนี่ยเวลาไปตรวจสอบตรวจไม่ยากผู้เชี่ยวชาญตรวจ ขนาดตำรวจตรวจสมัยตอนคุณธวัชบุญเฟื่องประมาณใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน2 อาทิตย์เขายังตรวจได้แล้วอันนั้นไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญถ้าผู้เชี่ยวชาญตรวจอาจจะใช้เวลาสั้นกว่านี้ แล้วก็ต้องย้ำว่าการสุ่มตรวจในเชิงคุณภาพเนี่ยข้อมูลเชิงลึกมันมีอยู่ในการตรวจ ทั้งข้าวขาวทั่วไปรวมทั้งข้าวหอมมะลิในพื้นที่ภาคอีสาน แล้วผมว่าถ้าสามารถทำอย่างนี้แล้วนะแล้วประกาศความชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบคสช.จะได้ใจจากพี่น้องประชาชนเยอะเพราะทุกคนกังขาไอ้ตกลงเอาไงกันแน่ไอ้ข้าวหาย ที่เกิดขึ้น2,800,000 ตัน